โดยคุณหมอวิทิตสฤษดีชัยกุลรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยานะครับได้เปิดเผยถึงทางอย.ได้รับการร้องเรียนจากผู้บริโภคถึงอันตรายจากการใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะยาเกร็กคูนะครับก็เร่งตรวจสอบโดยเก็บผลิตภัณฑ์รวมเจ็ดรายการจากสถานที่ขายยาแผนปัจจุบันสามแห่ง มาส่งตรวจวิเคราะห์ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ผลการวิเคราะห์นะพบการปลอมปนยารักษาโรค หย่อนสมรรถภาพทางเพศ ซินเดนาฟิลและทาดาลาฟิล อย.ก็ให้ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายหยุดการจำหน่ายและเรียกเก็บผลิตภัณฑ์ทั้งเจ็ดรายการออกจากท้องตลาด ยากลุ่มที่ใช้รักษาโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ซินเดนาฟิลและทาดาลาฟิลที่พบปลอมปนจัดเป็นยาควบคุมพิเศษซึ่งต้องใช้ยาภายใต้การกำกับดูแลของแพทย์เนื่องจากเป็นยาที่หากใช้ไม่ถูกต้องอาจก่อให้เกิดผลข้างเคียงได้สูงเช่นปวดศีรษะ การมองเห็นผิดปกติความดันโลหิตต่ำกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดความดันในลูกตาสูงสูญเสียการได้ยิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้รับยานะในขณะที่ใช้ยารักษาโรคประจำตัวบางประเภทอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงรุนแรงจนถึงแก่ชีวิตได้ ผลิตภัณฑ์ที่พบปลอมปนทั้งเจ็ดรายการมีรายละเอียดนะครับ ดังเอกสารที่แนบมานะครับถ้ามีข้อสงสัยเรื่องความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์สุขภาพสามารถสอบถามหรือแจ้งร้องเรียนได้ที่สายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหกนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
อืม
ยาเกร็กคูนะครับ ยาเกร็กคู สรุปแล้วก็คือว่า นะครับ ได้รับการร้องเรียนจากคนใช้ ว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรยาเกร็กคู มีการปลอมปนนะครับ มีการปลอมปนยารักษาโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศเข้ามาด้วย
อ๋อ
สองตัวคือซินเดนาฟิลและทาดาลาฟิล ซึ่ง ยาที่ใช้รักษาโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยนะครับเป็นยาที่ต้องใช้ภายใต้การกำกับดูแลของแพทย์ และมาปลอมปนในยายี่ห้อนี้ได้ยังไง ใช่ไหมฮะ
อืม
ได้ยังไง เออ เพราะว่ายาที่ใช้รักษาโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยต้องให้หมอสั่ง
อืม
เพราะมันมีผลข้างเคียง ใครที่เอ่อใครที่ไปซีซัวใช้เนี่ยนะฮะไปดูตามโซเชียลอะไรต่างๆแล้วไปซื้อมาใช้เนี่ยบางทีคุณอาจจะปวดหัวบางทีคุณอาจจะมีความดันโลหิตต่ำ บางทีกล้ามเนื้อหัวใจคุณจะมีปัญหาได้
อืมอืม
นะแต่ก็เห็นวางขายกันไม่ได้วางขายฮะเห็นเผยแพร่กันน่ะทางโซเชียลเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
นะเปิดมาบางทีแบบโผล่มาเลยอ่ะเป็นผู้หญิงเนี่ย
เออ
และเป็นผู้หญิงบางคนนะผู้หญิงสวยๆนะ แล้วเอาเสื้อกาวอ่ะเสื้อคล้ายๆหมออ่ะ
อืม
มาทำเป็นแบบ อะไรนะคุณผู้น่าเห็นใจคุณผู้ชายที่อยากจะมีอะไรกับแฟนเหลือเกินแต่อวัยวะเพศไม่แข็งตัวเห็นไหมเห็นไหมคุณธนาเคยเจอไหม
<laughs> เออใช่ เคย
แล้วมีเยอะด้วยนะอยู่เนี้ย
โอ้โห แล้วบางบางทีมันก็เป็นประเภทอย่างเมื่อก่อนก่อนหน้านี้นิดนึงนะ
เออ
มันก็จะเป็นประเภทแบบเพื่อเอ่อยืดระยะเวลาความสุขของคุณให้ยืนยาวขึ้น
ใช่ใช่
อะไรแบบเนี้ย
เพื่อสร้างความสุขให้กับนะฮะแฟนของคุณภรรยาคุณ
ใช่ ใช่
เออไอแบบนี้มันขายได้ยังไงมันเผยแพร่ทางโซเชียลได้ยังไง ในเมื่อขนาดไปปลอมปนในยาเกร็กคูนิดเดียวเนี่ย
เออ
ยังเรียกเก็บเลย
อืม
แต่นั่นนะวางขายกันแบบเผยแพร่กันในโซเชียลเนี่ยแสดงว่าในโซเชียลบ้านเราเนี่ยยังมีอะไรที่มันอันตรายอีกเยอะ
อืมอืม
เห็นไหมที่ทางการเนี่ยเข้าไม่ถึง
อืม
โอ้โห ดูสิฮะ
เพราะว่าถ้าเป็นยาประเภทกลุ่มเดียวพวกไวอาก้าพวกนี้นะ
เออ
ถ้าผมเคยไปดูคลี่เอกสารกำกับยาเขาอ่านนะโอ้โหตัวมันเล็กยาวมาก
อืมอืม เออ
เอ่อ คนเป็นโรคหัวใจเนี่ยต้องปรึกษาหมอ
ใช่
แล้วแต่ละคนเนี่ยถ้าคุณไม่ไปตรวจคุณไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นโรคหัวใจป่ะ
เออใช่ใช่
ใช่ไหม โอ้ซีซัวกินไปมันผลข้างเคียงอันตรายกับเรานะฮะ
ก็คือที่เขาบางทีแบบ มันจะทำให้ เอ่อไอยาพวกเนี้ยมันขยายหลอดเลือด
เออใช่
แล้วมันมันไม่ได้ขยายหลอดเลือดเลือกเฉพาะจุดได้มัน
อืม
จะเลือกขยายหลอดเลือดเฉพาะตรงนั้น มันไม่ได้
อ่า
มันขยายทุกส่วน
เออใช่
และบางส่วนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องให้มันขยายนะฮะพอพอมันขยายหมดทุกส่วนปุ๊บบางส่วนก็เลยหัวใจวาย
อืมอืม
ฮะ ที่เราเห็นข่าวเราก็ไม่ทราบ
อืมอืม
ว่าไอ้ที่มันตายคาอกตายในโรงแรมม่านรูดเนี่ยมันเกิดมาจากการไปโดบยาแบบนี้หรือเปล่า
อืม
ใช่ไหม เอออันตรายนะฮะ
นี่นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งผู้ชมท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ ตอนช่วงค่ำๆนะฮะ เอ่อที่ปากทางเข้าโครงการถนนคนเดินพัทยาใต้หรือว่าโครงการ Walking Street ของพัทยา เขามีกลุ่มผู้ประกอบการที่นั่นรวมตัวกัน แสดงเจตนารมณ์ปกป้องชื่อเสียงและศักดิ์ศรีของเมืองพัทยา หลังจากที่มีสื่อ นำเสนอประเด็นข่าวว่า พัทยาเมืองบาปแดนสวรรค์โสเภณี ตามข่าวเนี่ยนะฮะในพื้นที่เนี่ยเขาระบุว่าเป็นไทยรัฐทีวี
อืม
นี่นะฮะ
อืม
เเขาบอกแบบนี้ว่า เออรวมตัวกันครั้งนี้ท่านผู้ชมครับเห็นโหเยอะนะเนี่ย ก็นำโดยคุณลิซ่าแฮมิลตัน นายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยา คุณบุญอนันต์พัฒนสินนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาแล้วก็อีกหลายกลุ่ม นะอย่างคุณลิซ่าแฮมิลตัน เขาบอกนะครับว่าคือพัทยาเนี่ยไม่ได้มีการท่องเที่ยว เพียงอย่างเดียวก็คือสถานบันเทิงมันยังมีอีกหลายอย่างตอบโจทย์นักท่องเที่ยวหลายกลุ่มทั่วโลก แต่การนำเสนอข่าวว่าคุณไปใช้คำว่าพัทยาเมืองบาป โอ้โหเขาบอกถ้าคุณไปใช้คำนี้เนี่ยเอาแล้วอาชีพอื่นๆนะ เขาก็น้อยใจไหมล่ะ
เออ
อันนี้มันเหมือนกับเป็นการอันนี้คุณลิซ่าบอก คุณเหมือนกับเป็นการยัดเยียดนะฮะไม่อยากให้ยัดเยียดหรือว่าเหยียดกันด้วยมุมมองแบบนี้ นะครับแล้วก็อยากเรียกร้องให้มีการแสดงความรับผิดชอบที่นำเสนอข่าวทำร้ายเมืองพัทยา อันนี้คุณแฮมิลตันนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนของพัทยาอีกคนหนึ่งคุณอัมพรแก้วแสงนายกสมาคมอุตสาหกรรมบันเทิงและท่องเที่ยวพัทยาบอกว่าพัทยาเป็นเมืองเศรษฐกิจมีคนจำนวนมากมาหางานทำ มีงานมีอาชีพมีเงินส่งไปเลี้ยงดูครอบครัวฉะนั้นไม่อยากให้ดูถูกอาชีพอื่นที่ทำรายได้ด้านการท่องเที่ยวผู้หญิงแม้จะเป็นผู้หญิงกลางคืนเขาก็สร้างรายได้ให้กับประเทศเช่นเดียวกัน นะฮะหรือบางคนบอกว่า ก็อย่างคุณบุญนันท์ นายกสมาคมนักธุรกิจท่องเที่ยวพัทยา อยากให้สื่อช่วยนำเสนอมุมมองในเชิงข่าวสารที่มีความสร้างสรรค์ให้เมืองพัทยาเป็นเมืองแห่งโอกาสมีคนมาทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายของสังคมสร้างรายได้เข้าประเทศนี่เขาอยากให้แบบนี้ด้วยนะครับ คือเขาไม่พอใจที่ เอ่อไปใช้คำว่าพัทยาเมืองบาป
อืมอืม
แดนสวรรค์โสเพณี
อืม
นี่ น่าจะเป็นทางออนไลน์หรือเปล่าของทางค่าย
อืมใช่ไหมอ่าแล้วก็ให้ทางไทยรัฐทีวีลองชี้แจงสิ
เออเพราะ
ไปนำเสนอสกู๊ปอะไรเข้าไปนำเสนอประเด็นข่าวอะไรเข้าไปเรียกพัทยาเมืองบาป
เออ ใช่
แดนสวรรค์โสเพณีโอ้โหใช่ไหมฮะแดนสวรรค์โสเพณี
อืม
มันไม่ได้นะใช่ไหมฮะ
อันนี้ฮะ
คือโสเพณีบ้านเรามันมันเป็นอาชีพไม่ได้อะมันไม่ใช่อาชีพมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
อืม เออ ใช่
ใช่ไหมเขาห้ามค้าประเวณีมีที่ไหนพัทยามีค้าประเวณี ใช่ไหมทีละ เออ เขาเป็นเมืองสำหรับ สำหรับธุรกิจกลางคืนเนี่ย
เออ
ธุรกิจกลางคืนมีต้องหลายอย่าง ก็ไปเต้นรำกันไงใช่ไหมไปเต้นอาโกโก้ไปเต้นลูดเสาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่
เออ
เป็นใช้คำคำแรงไปแล้วมันเหมารวมไปหน่อยพัทยาเมืองบาปเนี่ย
เออ โอ้
โอ้โห
ไม่คำว่าแดนสวรรค์โสเพณีถ้าใช้คำนี้จริงเนี่ยมันไม่ได้นะ
อืมอืม
คือไปพาดหัวเอาแรงแบบนี้เนี่ยโอ้โห แดนสวรรค์โสเพณีมันเหมือนกับว่าใครที่อยากจะเที่ยวโสเพณีมาที่นี่ไม่ผิดหวัง
อืมอืม
ที่นี่คือศูนย์รวมงี้เหรอ
อืม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ